ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้รายการภาษาอังกฤษติดตัว มีสำนวนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์มาฝากกันนะคะ โดยจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ขอประเดิมกันที่สำนวนแรกนี้เลยนะคะ Rob the cradle. Rob the cradle สำนวนนี้นะคะก็จะอธิบายถึงความสัมพันธ์ของคนที่ชอบเลี้ยงต้อยอะค่ะ ง่ายๆ ชัดเจนในภาษาไทยเราเนี่ยแหละค่ะ เลี้ยงต้อยนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนี้เลยค่ะ My brother is robbing the cradle. He is dating a twenty-one years old girl. My brother is robbing the cradle. He is dating a twenty-one years old girl. พี่ชายของฉันกำลังคบหาอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่ามากๆ เขากำลังออกเดทอยู่กับสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี สำนวนที่สองค่ะ Be an item. Be an item สำนวนนี้นะคะก็จะใช้อธิบายถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนค่ะที่มีความรู้สึกโรแมนติกนะคะ เป็นแฟนกัน เป็นคนรักกันค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนี้กันค่ะ I don't know before Tom and Sandra are an item. I don't know before Tom and Sandra are an item. ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าทอมกับแซนดราเนี่ยเป็นแฟนกัน สำนวนต่อมาค่ะ Get on like a house on fire. Get on like a house on fire สำนวนนี้นะคะเป็นสำนวนที่ใช้อธิบายถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนที่สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วค่ะ เนื่องมาจากว่าชอบอะไรที่มันเหมือนเหมือนกัน ก็เลยเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ย ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเข้ากันดีเหมือนไฟไหม้บ้านนะคะ แต่มันหมายถึงมิตรภาพอะค่ะที่ก่อตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย เหมือนจุดไฟแล้วมันก็ติดพรึบขึ้นมาอะไรทำนองเนี้ยนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Mo and Mint are from different departments, but when they talk to each other about volleyball, they get on like a house on fire. Mo and Mint are from different departments, but when they talk to each other about volleyball, they get on like a house on fire. โมและมิ้นมาจากคนละแผนก แต่พอได้คุยกันเรื่องวอลเลย์บอลแล้วเนี่ย เขาก็เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเชียวละ สำนวนถัดไปค่ะ Two times somebody. Two times somebody สำนวนนี้นะคะ อธิบายถึงความสัมพันธ์ของคนที่นอกใจกันนะนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ Ginny was two-timing Frank, so Frank left her. Ginny was two-timing Frank, so Frank left her. จินนี่นอกใจแฟรงค์อ่ะ ดังนั้นแฟรงค์ก็เลยทิ้งเธอไป และสำนวนสุดท้ายค่ะ Fair weather friend. Fair weather friend ประโยคนี้นะคะเป็นสำนวนที่ใช้อธิบายถึงความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคะ เวลาที่เราดีเขาก็อยู่กับเรา แต่พอเวลาที่เรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทิ้งเราไปไม่ได้อยู่ข้างๆเรานะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นแค่เพื่อนกิน แต่เขาไม่ใช่เพื่อนตายของเราอะไรทำนองนี้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Alan is just a fair weather friend. I can trust him. Alan is just a fair weather friend. I can trust him. อลันเป็นแค่เพื่อนกินเท่านั้นแหละ ฉันไว้ใจเขาไม่ได้หรอก และนี่ก็คือ Idioms about Relationship ที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าสำนวนไม่สามารถแปลตรงๆได้นะคะ เพราะว่าความหมายมันจะเปลี่ยนค่ะ ยังไงก็ตามฝากสำนวนเหล่านี้ไปใช้ดูด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ